สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้ามื้อกี้ไปเบิ่งไลฟ์สดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะพี่น้องเพิ่นว่าไลฟ์สดเมื่อสามชั่วโมงที่แล้วเนาะพี่น้อง เออ หลายคนคงสิได้เบิ่งแหละ แต่ข่อยบ่ได้เบิ่งข่อยลงคลิป เอ่อคลิปที่สองลงแล้วแล้วก็ไปย่างออกกำลังกายกับแม่เนาะแม่เพิ่นอ่าช่วงนี้บ่ค่อยสบาย ออกกำลังกายก็ดีเหมือนกันเนาะ ก็ไปเดินออกกำลังกายก็มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่ผัวสู่ลูกกินนั่นแหละพี่น้องเมื่อกี้ว่างก็เลยได้มาเบิ่งไลฟ์สดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ซึ่งเพิ่นเว้าคำเดียวกันกับข่อยเลยพี่น้อง เออคำเดียวกันเลย แต่ตอนนี้อีเนี่ย เออปลาร้าปลาร้านี่แหละ อืม ได้ ทักมาขอโทษล่ะเดะ เออทำนองขอโทษ แต่ว่ายังปึก ยังบ่ทันรู้ความผิดของเจ้าของแหมพี่น้อง คนเฮามันสิบ่รู้ว่าเจ้าของผิดอิหยังปานนั้นเลยบ่ มันต้องให้เขาบอกว่าอย่าไปย้อนดูคลิปเจ้าของ มันต้องให้เขามานั่งสาธยายว่าเจ้าของผิดตรงไหนติ จิตจะสำนึกคือสิบ่มีดอกพี่น้อง ยังมาอ้างไปว่าเป็นคนบ้านเดียวกัน เป็นคนอีสาน เป็นคนนั้นเป็นคนนี้ มันบ่แม่นเหตุผลที่สิเอามาเว้าเขาเลยนะ เมื่อคุณเว้าเขาคุณก็ต้องยอมรับผิด คุณผิดที่ตรงไหน คุณก็ต้องยอมรับผิดไปสิ คุณจะมาถามว่าเฮ้ยฉันผิดตรงไหน คุณยังบ่ทันรู้ความผิดของเจ้าของเลยล่ะ คุณสิมาขอโทษเขา เพื่อเพื่อให้เขาบ่ดำเนินคดีกับเจ้าของแค่นั้นติข่อยละงึดง้ออีหลีกับคนแบบนี้พี่น้อง ตอนแรกข่อยคิดว่านางต้องเข้าใจความผิดของนางแล้ว ตอนนี้นู่นนี่นั่น แต่ที่ไหนได้นางทักแชทไปหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ โอ้โห ยังบ่ทันรู้ความผิดของเจ้าของอีก ยังบ่ทันตื่นอีกพี่น้อง เออ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็เว้าของเพิ่นแจกแจงว่าเพิ่นนี่เฮ็ดงานตั้งแต่อายุสิบห้าบ่ต้องให้เพิ่นแจกแจง เอฟ ซี ผู้ใดติดตาม หรือแม้กระทั่งคนติดตามใหม่ก็เห็นคลิปเก่าๆของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขึ้นอยู่วุ่นๆเป็นหยังจั่งสิว่าบ่ฮู้จั่งใดจั่งสิว่าบ่เห็นในคนเคยเว้ากัน คนเคยแชทหากัน มีข้อความมีนู่นมีนี่นำกันเป็นหยังคือสิบ่ฮู้ว่าเขานี่ทำมาหากินมีเงินก่อนสิสิมาพ้ออดีตภรรยา แล้วเรื่องเขาให้ เอฟ ซี ไปด่าภรรยามันไม่ใช่ ประเด็นกระแสนู่นนี่นั่นที่ไปลงกับภรรยามันเกิดจากตัวของเขาและคนใกล้ตัวของเขาที่เปิดประเด็นขึ้นมา เออ ที่คนเขาว่า ที่คนเขาต่อว่ากันเนี่ย ที่อดีตภรรยาเนี่ย มันเกิดจากคนข้างตัวเขา เกิดจากบางสิ่งบางอย่างของเขาเนี่ย มันเฮ็ดให้เกิดกระแสดราม่าแล้วก็โจมตีด่าเขา มันบ่แม่นโตผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ชี้นำหรือเป็นคนไปบอกไปว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลางเทื่อน่ะเลารู้ข่าวมาจาก เอฟ ซี ด้วยซ้ำไป เออ เพราะว่าแม่นหยัง เพราะว่าเพิ่นบ่มีเวลา หันติดตามกันอีหลีสิเห็นว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่บ่มีเวลาเลย ลงเครื่องบินหม้องนี้ ชั่วโมงหนึ่งบินไปหม้องนั้น งานเพิ่นหลาย ธุรกิจเพิ่นหลาย เจ้าสิยังว่าบ่รู้โตจั่งใด เรื่องที่เจ้าเว้าออกมาเนี่ย มันเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือของเพิ่น เพิ่นเป็นนายห้าง เพิ่นเป็น ซี อี โอ เพิ่นเป็นเจ้าของธุรกิจ โอ้ยเด้น้อ เฮ็ดงานในวงการเว้าวิจารณ์คนอื่นมาสิบปีก็น่าสิรู้นั่นรู้นี่มากกว่านี้สิ ข้อยเฮ็ดเกี่ยวกับการวิจารณ์นินทาข่าวเนี่ย มาแค่ปีหนึ่งพี่น้อง ข้อยเฮ็ดแค่ปีเดียวนะ ที่เหลือข้อยนั่งนินทากับแม่ข้อยซื่อๆ มันเลยเกิดมาเป็นไอเดียนินทาข่าว เพราะว่าข้อยอะเป็นคนมักเบิ่ง เบิ่งแล้วข้อยก็มักเว้าแป๊บๆๆๆๆๆนี่ล่ะอะ เบิ่งในมุมมองของข้อย ลางเทื่อข้อยก็คล้ายคล้ายลาว เอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาเว้ามาวิจารณ์ แต่ก่อนอื่นคุณต้องไปรับรู้ก่อน แล้วอีกอย่างหนึ่งว่าการที่ไปเว้าเขาในลักษณะในความบ่เป็นจริง มีการบิดหน่อยหนึ่ง ความหมายมันก็เปลี่ยน คำว่ามาแต่โตคุณบอกว่าบ่แม่นศูนย์บาทก็จริง แต่ว่ามันก็หมายความว่าด้อยค่าว่าเขานี่บ่มีอิหยังมา หรือว่าเขามีนิดหน่อย เขาเป็นคนมือเปล่าเล่าเปลือยมา คำเจ้าเว้านั่นนะ เจ้าสิให้คนอื่นเขาแปลงว่าเป็นจั่งใด เจ้าบอกว่าเป็นหยังเขาคือศูนย์แค่มีคนเว้าเจ้าไป ฝรั่งขี่เครื่องบินโนหิโนไปนั่นน่ะ เจ้าสิรู้สึกจั่งใด ยายเอ้ย หาคนอื่นเว้าเจ้านี่ เจ้าสิสูนเขาบ่ เจ้าสิแล่นฟ้องเขาบ่แค่นั้นเอง ขนาดเจ้าบ่ได้เป็น ซี อี โอ เจ้าบ่ได้มี เอฟ ซี ดังขนาดนั้น เจ้าบอกว่าสิ่งที่เจ้าออกไปนี่บ่ได้เฮ็ดให้คนมาเว้า หรือโจมตีผู้ใหญ่บ้านมันไม่ใช่ มันก็มีแอนตี้แฟนคลับ ซึ่งไปจับประเด็นของเจ้ามาเว้ามากระจายข่าวในมุมที่มันไม่ดีเกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ซึ่งอีกหลายๆคนเขาอาจจะมีความไขว้เขวอาจจะคิดว่าเจ้านี่ฮู้เบื้องลึกเบื้องหลัง เพราะว่าเจ้านี่เฮ็ดโตเหมือนคนที่ฮู้จริง นั่นน่ะมันเป็นประเด็นที่น่าสูนน่าใจร้ายน่าเว้าถึง เพราะว่าเจ้าเป็นอินฟลูเจ้าเป็นคนมีแสงเนาะยายพอมีแสงพอสมควรมีฐาน เอฟ ซี เฮ็ดงานเรื่องนี้มาโดน มันมีผลกระทบต่อเขาแน่ๆ ขนาดข้อยเนี่ยบ่ได้ว่าเจ้าของนี่มีแฟนคลับ หรือว่าคลิปเจ้าของนี่สิต้องออกไปในมุมใดข้อยยังมีการคิดแล้วก็วิเคราะห์ค่อนข้างเยอะลางเทื่อบางคลิปของข้อยเนี่ย มียอดวิวขึ้นหลายผิดปกติข้อยตกใจไว้ท่าเด้พี่น้องข้อยต้องไปนั่งอ่าไปนั่งใช้อีกเครื่องหนึ่งฟัง ว่าเจ้าของนี่เว้าอิหยังที่ดูล่อแหลมไปไหม เออปานนั้นเด้พี่น้อง ออกมาเว้าออกมาวิจารณ์เนี่ยมันได้ แต่มันต้องไปในทิศทางที่อ้างอิง เอ่อ เกี่ยวกับสิ่งที่เรารับรู้มาเนี่ยบ่แม่นว่าเราติสิต้องไปเป็นผู้รู้อยู่ตลอดเวลา มันก็บ่แม่น เออ เป็นผู้เสพข่าว เป็นคนอิหยังก็ต้องวิจารณ์ไปตามเนื้อเรื่อง เจ้าสิขายของเจ้ามีฐานแฟนคลับอยู่แล้ว เจ้าบ่ต้องจำเป็นต้องมาเล่น อ่า เอาเรื่องของเขามาเว้าในทางบ่จริงในในทางที่มีผลกระทบขนาดนี้ เออ อย่างข้อยเว้านั่นล่ะ มันบ่สมควรที่จะเฮ็ดออกมาในรูปแบบแบบนี้ คุณจะไปอวยผู้หญิงอะ คุณไปอวยเลยบ่มีผู้ใดว่าคุณดอกบ่มีผู้ใดบังคับจิตใจของคุณหรอก คุณจะอวยเขานี่เราบ่ว่า เออ คุณสิมีการว่าต่อว่าผู้ชายถ้าเขาเฮ็ดบ่ถูกมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณ แต่อันนี้มัน หือ มันเป็นเรื่องความน่าเชื่อถือ มันเป็นความที่แบบมันไม่จริงอะ แล้วคุณมาพูดในทำนองคล้ายๆบิดเบือนคล้ายๆพยายาม ถ้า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 จะใช้คำพูด discredit มันก็ค่อนข้างจะได้นะ เพราะว่าเว้าแบบเนี้ย เออ มือข้อยนี่เริ่มเป็นหยังก็บ่รู้เด้พี่น้องข้อยเริ่มแบบ มีอารมณ์เนาะ ตอนแรกข้อยก็รู้สึกดาวๆแล้วล่ะ เกี่ยวกับเรื่องราว เพราะว่าคิดว่านู่นนี่นั่นจบ ฟ้องกันนู่นนี่นั่นจบ แต่บัดทีนี้บิ๊กออกมาเว้าในลักษณะแบบนั้นว่าคุณนี่บ่ทันตามที่คุณแชตข้อความมานั่นนะ ที่คุณยังบ่ทันรู้ความผิดของคุณน่ะมันเฮ็ดให้ข้อยสูนอีกรอบหนึ่งพี่น้อง เออ พอข้อยสูนปากแล้วก็มือข้อยนี่มันก็เริ่มไปพี่น้อง มันเริ่มแบบ อื้อหือ มันเริ่มจะควบคุมในอารมณ์ในคำเว้าของเจ้าของบ่ได้พี่น้อง เฮ้ย